เพราะอะไรครับที่ทำให้ผู้ตัดสินคนนี้เป็นที่ต้องการตัวจากลีกฟุตบอลทั่วโลกและเขาคือเอดูอาโด อันดาเด ซานโตสและเริ่มที่ข้อแรกครับด้วยบุคลิกที่เงียบขรึมของเขาไม่ค่อยพูดจากับใครรวมถึงสายตาท่าทางที่มันดุดันนี่แหละครับผมเรียกว่าจุดเด่นเลยก็ว่าได้ ซึ่งความเทพของเขาครับเขาก็เป็นคนแรกที่จุดประกายนำวิชากังฟูเนี่ยมาเป็นส่วนผสมในการเป่าตัดสินเกมแบบลงตัวสุดๆแม้ในวันที่สนามฝนตกครับผู้ตัดสินคนนี้ก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดครับคอยเช็คว่าสนามลื่นไปไหมหรืออะไรยังไงให้กับนักเตะอยู่เสมอ ซึ่งความน่ารักของเขาครับเขายังฝากบอกทุกคนว่าอย่าลืมกดใจกดทึกรายการโปรดคลิปนี้ให้หน่อยนะเพื่อกลับมาดูย้อนหลังได้นะจ๊ะและความเป็นมืออาชีพของเขายังไม่จบครับเพราะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลสนามหญ้าหรือสนามปูนเนี่ยเขาก็ไม่เคยเกี่ยงงานเลยนะเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของสนามอยู่ตลอด <laughs> รวมไปถึงสนามบาสด้วยนะเป็นส่วนหนึ่งของสนามสุดๆซึ่งในวันที่กองเชียร์ข้างสนามเนี่ยสนุกสนานกันมากๆครับเขาก็จะคอยดูแลความปลอดภัยไม่ให้กองเชียร์ข้างสนามเนี่ยได้รับอุบัติเหตุนะโอ้โหใจนี่หล่อจริงๆและเพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับเขาจะคอยเช็คลูกกรงอยู่ตลอดนะว่ามันได้มาตรฐานจริงไหมอะไรแบบนั้นนะครับผมโอ้โหละเอียดยิบและสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าผู้ตัดสินคนนี้ควรจะไปเป่าตัดสินลีกไหนดีพิมพ์มาบอกด้วยนะและอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ